ผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับที่ส่งรายชื่อมายังกองบริการนะครับ ก็ ดูแล้วน่าจะใช้ระบบการเล่นแบบไรครับท่าน
ครับผมว่าเป็นเกมที่มันครับสำหรับบิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้ครับสำหรับต้นหว้าเกมในวันนี้ครับ เกมน่าจะสนุกครับท่านแจ็คกี้ครับ
ก็ดูแล้วก็น่าจะสนุกทั้งคู่นะครับเพราะว่ามีการวางแผนกันมาดีนะครับสีน้ำเงินจะใช้รูปแบบการเล่นของ 4-5-1 ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เน้นในเรื่องของการ ครองบอลซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณไปยัง องค์การสื่อสารแห่งประเทศไทยนะครับที่ ช่วยถ่ายภาพทาง ออกอากาศให้กับพวกเรานะครับ
วันนี้ครับติดตามการถ่ายทอดสดอยู่ที่ทางช่องเม็กครับวันนี้ ครับ
ต้องอยู่แถวใกล้ๆกัมพูชานะถึงจะ ได้รับการ
ครับต้องขอขอบคุณครับผู้ตัดสินชุดนี้ครับผ่านการอบรมมาครับเป็นผู้ตัดสินชมรมฟุตบอลอำเภอเสลภูมิครับ เรียกว่าประสบการณ์โชคโชนครับ
ไม่ต้องพูดถึงเลยครับเรื่องของประสบการณ์นะครับ
เรื่องการยุติธรรมครับไม่ต้องพูดถึงครับเป็นกลางครับ
กลางทางไหนครับ กลางทาง
กลางสนามครับ
กลางสนาม
ครับผม ผู้ตัดสินเช็คความเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นรายแมนนะครับ
ครับ
ผู้กำกับเส้นแล้วก็ผู้รักษาประตูผู้ตัดสินเป่านกหวีดครับเปิดการแข่งขันฟุตบอลรอบชิง
เราถ่ายทอดสด
ต้องขอบคุณ
ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับ
ครับ เอาสีแดงมาแล้ว
มีการ ถ่ายทอดซ้ำอีกครั้งครับที่ช่องจอม
ครับ มาแล้วครับมาดูเกมกันครับในครึ่งแรกโอ้ว่าไงสีแดงไอ้เจ้าเก่งผ่านไปเจ้าเป้เจ้าเป้ทำไมเจ้าเป้ทำไมโอ้โหเอาไปจังหวะแทงลูกเดียวโอ้โหไม่ผ่านทีมเงินเอายังได้ลูกนี้โอ้โหหลังน้ำเงินยังนั่นครับ ออกมาที่เฉาก้วยเฉาก้วยวางมาลูกนี้โอ้โหไอ้จอยไม่รู้ทันไม่ทันยังได้ครับสีแดงได้เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มออกมา
เจ้าน็อตครับนิธิวุฒิคุณพล
มาที่เฉาก้วยเฉาก้วยทำไม
เสากล้วยสาดเข้าไปตรงกลาง
ไอ้เป้ยังได้เป้ทำไมเป้โอ้โหไม่ผ่านกองหลังสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินสกัดออกมาครับเสากล้วยทำงานหนักมากเลยทีเดียว
มาที่เฉาก้วยเฉาก้วยโอ้โห
โอ้โห
รับสองครับลูกนี้ แต่แทงไม่ผ่านครับเอาสีน้ำเงินสวนกลับแล้วครับ
อยู่ที่17 17 เปิด
วางไป
ไปแล้วครับ
กระโดดไปโอ้ย
ลูกยังอยู่ที่เจ้าวุฒิ
เจ้าวุฒิยังได้
ครับบอล หมายเลข69
ไอ้เจ้าเก่งได้บอลก็เด็กมองเตะ
เออ
เตะวิ่งอีกทีนึงครับทันไหมทันไหม บอลไปเลยโอ้โห
บอลผ่านหน้าประตูสีน้ำเงินไปอย่างง่ายดาย
โอ้โหบอลย้อนหลังไปนิดนึงครับออกข้างไปสีน้ำเงินได้ทุ่มครับต้องมันครับ
ครับคุณเอกราชกับคุณแจ็คกี้ครับดูจากรูปเกมแล้วนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นยังไงบ้างครับ
ดูแล้วสี แดงน่าจะเหนือกว่าอยู่นิดๆครับถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ ตามจอก็ประมาณ 55 ครับตอนนี้
ครับผม
ครับ ตอนนี้ตัดมาดูเกมครับตอนนี้สีแดงโหมบุกหนักครับ ท่านบิ๊กจ้าครับตอนนี้สีแดงได้มุมครับ
ครับผม
ท่านคิดว่าสีแดงจะเล่นยังไงครับจะเล่นลูกสั้นหรือว่าจะโยนยาวเลยครับ
ผมว่าเล่นลูกกลมๆครับท่านเอกราช
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอความกรุณานะครับกองเชียร์สีน้ำเงินนะครับถอยห่างจากเส้นด้วย
ครับ กรุณาให้ความร่วมมือนิดนึงครับผู้ตัดสินเราตัดสินยากครับ
เตะมาแล้วครับผม บอลอยู่ครับถูกอยู่โอ้โหสายยาวมาเลยต้อง
ไอ้เจ้าเต้
ครับ บอกบอลครับ
ไม่
ไม่ล้ำหน้าครับเจ้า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 